สวัสดีค่ะ
สวัสดี หนูชื่อเด็กหญิงทีมาพรช่างเรือธรรมชั้นป .5/5 เลขที่37ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงตระการตาบำรุงวงศ์ป .5/5 เลขที่32ค่ะ วันนี้เราจะมาดูบรรยากาศงานกีฬาสีครั้งที่ 20 ของโรงเรียนเราค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองผอ.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ว่าไงคะ
ไม่ทราบว่ารู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีปีนี้คะ
อ๋อ กีฬาสีปีนี้ครูรู้สึกว่าเด็กสนุกกันมาก แล้วก็เด็กตื่นตัวกันมากกว่าปกติ แล้วดูจากที่การแข่งของนักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ย เต็มที่ มีการฝึกซ้อมมาดีนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือ หลายๆหลาย ๆ สีเขาจะมีความสามัคคีกันมากกว่าเก่า เนื่องจากว่าเราได้ร่วมกันกิจกีฬานี้ แล้วก็ ครูคิดว่าถ้าปีหน้านะคะ ถ้าเราจัดแบบนี้อีกดีไหม
ได้ดีค่ะ
ค่ะครูก็ชอบแบบนี้มากเลย ถ้าเป็นกีฬาแบบนี้คือสนุกมาก แล้วเด็กส่วนใหญ่จะได้มีส่วนร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงก็คือฝากไว้ว่า ปีหน้าขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจกันมากกว่านี้ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปซ้อมกีฬามาพลางๆก่อน แล้วถ้าสมมติว่าไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ เมื่อไหร่ที่มีกีฬาในโรงเรียนของเรา ที่ครูปอฝึกซ้อมให้สมัครเป็นนักกีฬาเลยค่ะ เพราะกีฬานี่คือ สร้างให้คนมีความสามัคคี มีการรู้จักให้อภัยกันนะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ลูกยอค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ใบหม่อนค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะกับงานกีฬานี้
สนุกมากค่ะ สนุกเหมือนกันค่ะ
แล้วพวกคุณลงแข่งกีฬาอะไรกันคะ
แชร์บอลค่ะ วิ่งผลัดกับแชร์บอลค่ะ
ขอบคุณที่ให้คำสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนาวินครับ
นาวาครับชื่อนโมครับ คุณรู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีครั้งนี้คะ
เงียนมากครับ ตื่นเต้นครับ
ดีใจครับ พวกคุณได้สมัครกีฬาอะไรบ้างคะ
ฟุตซอลกับ วิ่งผลัดครับฟุตซอลอย่างเดียวครับ
ฟุตซอลอย่างเดียว ขอบคุณค่ะ
เราจะพาไปดูบรรยากาศของกีฬาฟุตซอลกันนะคะ พอเลยพอเลยโอเค น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อจูนค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันนี้คะ
ปกติค่ะ
ปกติไม่อะไรเลยเหรอคะ
ค่ะแค่ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
อ๋อแล้วน้องลงแข่งอะไรคะ ฮะน้องลงแข่งอะไรคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ลงแข่งอะไรเลยเหรอคะ
เป็นเชียร์ลีดค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะพี่ชื่ออะไรคะ
เมศิรัตน์ค่ะชื่อเมธชื่อเล่นชื่อเมธ
อ๋อค่ะ แล้วพี่รู้สึกยังไงกับบรรยากาศในกีฬาสีวันนี้คะ
คนเยอะมาก
คนเยอะแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ แล้วก็พี่ลงแข่งกีฬาอะไรคะ
แข่ง RV ค่ะ
อ๋อ โอเค อ๋อขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
มีตังค่ะ
เดียย่าค่ะ
แพรวาค่ะ
น้องคิดยังไงกับงานกีฬาสีครั้งนี้คะ
สนุกมากค่ะ
สนุกมากค่ะ ชอบค่ะ น้องได้สมัครกีฬาอะไรบ้างคะ
หนูเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะแชร์บอลค่ะ วิ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
และชายหนุ่มชายเวลาหนึ่งครับ
ชื่อเล่นค่ะ
อาร์มครับ
รู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีปีนี้คะ
สนุกมากเลยครับ
แล้วลงแข่งอะไรบ้างคะ ลงแข่งอะไรคะ
ฟุตบอลครับ
ฟุตบอลอ๋ออย่างเดียวใช่ไหมคะ อย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีปีนี้บ้างคะ รู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีปีนี้บ้างคะ
อ๋องานกีฬาสีปีนี้ก็ได้จะได้สนุกสนานมากเลยครับ
อ๋อนี่เชียร์ทีมไหนคะเนี่ย
เมื่อกี้เชียร์สีเหลืองครับ
อ๋อค่ะ
เมื่อกี้สีเหลืองก็ชนะ
ขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์นะคะขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
รู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีวันนี้บ้าง
โอ้ปีนี้สนุกมาก
อ๋อ
กำลังมันเลย ฟุตบอล
อ๋อฟุตบอลอ่ะแล้ว คุณจอร์จเชียร์ทีมไหนคะเนี่ยค่ะ เชียร์ทีมไหนคะเนี่ย
กู เชียร์สีเหลืองแน่นอนเพราะว่าลูกศิษย์ครูป.3/3อยู่สีเหลือง
อ๋อ
เหลืองต้องชนะแน่นอน
โอ้โห ขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์นะคะ สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงกับกีฬาสีปีนี้คะ
ปีนี้จัดได้ดีมากๆค่ะ สนุกมากๆเลย ให้ผู้ปกครองมีการเล่นวอลเลย์บอลกับ คุณครูกับผู้ปกครอง เยี่ยมค่ะ
แล้วตอนแรกเชียร์สีไหนอะคะเนี่ย
อ๋อคุณแม่สีแดงค่ะ
อ๋อ
ป.6/7 ค่ะ สีแดง
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ ชื่อนดลครับ คุณรู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีในครั้งนี้คะ
สนุกมากครับ
คุณได้ลงแข่งกีฬาสีอะไรบ้าง
ลงขว้างบอลไกลกับ RV ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะชื่ออะไรคะ
อิงฟ้าค่ะ เซียค่ะ
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงกับงานกีฬาสีบ้างคะ
สนุกมากค่ะ เหมือนกันค่ะ
แล้วปกติคุณ ลงแข่งอะไรคะ
ปีนี้ลงแชร์บอลค่ะกับวิ่งผลัด วิ่งผลัดค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเขาก็จะมาประกาศรางวัลนะคะ แล้วก็ประกาศผลการชนะเลิศด้วย ขอบคุณค่ะ